พี่ก็เป็นคนแรกที่เนทได้มาไลฟ์สดคู่ด้วยนะคะก็
คนแรกของกันและกัน
พี่กิ๊กเป็นบาริสต้ามา
แอบเนาะเป็นเอ๊ะนี่เป็นไงเป็นสีหน้า แล้วก็เป็นสีทองค่ะ
น้องขยับเข้ามาหน่อย
หนูก็ขยับแล้วให้หนูขยับเข้าไปอีก
ไม่เมื่อกี้หนูไปทางนั้นไง มาพี่ใส่ให้มา
เออเออเออเอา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 
จะครบสิบนิ้วแล้ว เอ้าพี่ก็ไม่ลืม
เขาห้ามลืมเรา อ่ะหนึ่งสองสาม
พี่ทาให้ไหมมาพี่ทาให้
จะไว้ใจได้ไหม
ได้ได้ได้ คิมิโนโตริโกนะแน่นันแต่เนกิติ
เออ
เชื่อพี่แต่พี่ไม่เคยแต่งให้ใคร ตึ๊บ
เออทำไม่เป็นจริงๆ
ตึ๊บ